วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสร้างเครื่องบินกัน และนี่ก็คือเครื่องบินเริ่มต้นที่เกมมีมาให้เรา ด้านซ้ายเป็นร้านค้า เราลองไปเริ่มบินกันเลยดีกว่า นี่ บิน โอ้โห ช้ามาก เริ่มต้น โอ้ย ระวัง ไปครับไป ไม่มีระยะทางบอกหรอ ว่าแบบเราบินมาได้กี่เมตร ทุกคน แต่ขาเราเลยใบพัดออกมาแล้ว โดนใบพัดปั่นอยู่ ทำไมมันช้าซะเหลือเกิน เอาเอาน้ำมันหมด ตกแล้ว น้ำมันหมด ตูม ระเบิด เอาใหม่ เราต้องสร้างใหม่ให้มันไวกว่าเดิม ตอนนี้เรามีปีก ผมได้ซื้อปีกมาไว้แล้ว เพิ่มปีกเข้าไป ใส่ปีก แล้วก็ต้องเพิ่มใบพัดเข้าไป เราสามารถติดใบพัดตรงนี้ได้ด้วยนะทุกคน นี่ ติดข้างหน้า ไว้เหลืออีกอันนึง ติดข้างหน้าอีกอันนึง เป็นอย่างนี้เลย จะไปได้ไหมเนี่ย โอ้ ไปได้ด้วย ความเร็วเราเพิ่มขึ้นหน่อยนึง โอ้โห แล้วของเพื่อนบินไวมาก ของเพื่อนเราไปนู่นแล้ว แต่น้ำมันเราหมดไวอ่ะ เราเพิ่มใบพัดแล้วน้ำมันเราหมดไวมาก แต่เหมือนเพิ่มใบพัดจะทำให้เราบินไวขึ้น แต่ปีกเนี่ยจะทำให้เราบินสูงขึ้น ตกแล้ว ก็ถือว่าดี รอบนี้บินได้ไกลกว่าเดิม โอ้โห เครื่องบินระเบิด เราเพิ่มอะไรต่อดีทุกคน เราเพิ่มบล็อกไปอีกบล็อกไหม ต่อข้างหลัง ปึ๊บ แล้วก็เพิ่มปีก ปีกอยู่ไหน นี่ ปีก end game เพิ่มปีก end game เข้าไป เรามีปีกเยอะมาก ติดซ้อนกันได้ไหม เป็นสปอยเลอร์รถเลย อ่า นี่ ติดปีกไป ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้า ปีกเราหมด ปีกเราหมดแล้ว ไปเอาฝั่งนู้นออกมาให้มันเสมอกัน นี่ ติดปีกตรงนี้เลย แล้วเราก็ต้องเพิ่มถังน้ำมันเข้าไป เพิ่มถังอันใหญ่ไปเลย เพิ่มไปอย่างนี้ เราขาดใบพัดใช่ไหม เราต้องเพิ่มใบพัดเข้าไป ใบพัด นี่ ใบพัด end game ติดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ สามอัน ลองดูซิว่าจะบินไปได้ไกลแค่ไหน โอ้ เร็วขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ความเร็วเราอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ โอ้ ใครบอกมันยิงไม่แม่น เอาใหม่ มันแปลกๆ นี่ เมื่อกี้อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย แล้วตอนนี้เรามาแล้วสิ อุ้ยน้ำมันหมด ทำไมน้ำมันเราหมดไวจัง เพิ่งเติมไป อุ้ย โอ้โห ปีกหายไปอันนึง โอ้ย ปีกหายอีกอันนึงแล้ว ทำไมน้ำมันหมดไวจังอะ ไป ไป ยังได้อยู่ น้ำมันหมดแต่เรายังบินต่อได้ วืบ อู้อะ ระเบิด ดูร้านค้าสิ ผมขาดอันนี้อันเดียวอะ Energy Shield อะอย่างอื่นผมมีหมดแล้วนะ อืม เราเพิ่มอะไรดี เพิ่มน้ำมันไหม เมื่อกี้น้ำมันหมดไวใช่ไหม นี่ถังน้ำมันต่อตรงปีกมาเลย ต่อมาเลย นี่ถังน้ำมันต่อไปอย่างนี้ ปึ๊บ อ้าว หมดแล้ว ต่อไปให้หมด มีกี่ถังใส่ไปให้หมด ทุกคน เชื้อเพลิงเราเยอะมาก ไม่ต้องกลัวมันจะหมดแล้ว เออ มันดูไม่สมส่วนเลย เราเพิ่มใบพัดไปอีก ติดข้างบนได้ไหม นี่ ติด ติดใบพัดเข้าไป อุ้ย สวยมาก ทำไมมันสวยอย่างนี้ นี่ ไปทุกคน โอ้โห แรงมากเฮ้ย คุมไม่อยู่ ทุกคน แรง ระวังหินข้างหน้า ลูกปืนใหญ่ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา อู้ อู้ หาย ปีกหาย โอ้ย ปีกหายข้าง โอ้โห มันแรงเกิน ไม่ไหว โอ้ คือมันแรงเกิน คุมไม่อยู่ มันมีวิธีคุมให้อยู่ไหม ใส่ ใส่บอลลูน บอลลูนติดตั้ง ติดตั้งตรง ตรง ตรงกลางปีก โอเค ติดตั้งบอลลูนแล้ว แล้วก็เพิ่มปีกเพื่อการ control เพิ่ม wing เข้าไป ปีกใส่ตรงไหนได้อีกอ่ะ อ๋อ ใส่ข้างบนได้อีก เป็นเครื่องบินที่มีปีกเยอะที่สุดที่เคยเห็นมา ปีกสปอยเลอร์ อืม ดูมีภาพ มีภาพ หรือว่าเราจะเพิ่งกดเร่งไหมช่วงแรกอะ แบบให้มันไหลไปตามแรงลม อุ้ยอุ้ยเกือบชน ฟืบ ฟืบ อุ้ย แล้วเซียนดิ เซียนแล้ว มีปืนใหญ่อยู่ข้างหน้า แล้วก็มีโขดหิน เซียน แล้วมีเซียน น้ำพุลาวา ผ่านมาได้อย่างง่ายดาย ไปครับ นี่ ผ่านปืนใหญ่ไปแล้ว น้ำมันหมด บอลลูนขึ้นมา บอลลูนทำอะไรได้อะ แล้วขึ้นมาอันเดียวเนี่ยนะ มันพอเหรอ เฮ้ย แต่เราไปได้ไกลอยู่ทุกคน พอมีบอลลูนแบบพอน้ำมันหมดเราแบบไปได้ไกลมาก นี่ ปึ๊บ เลี้ยว เกือบ เกือบไปแล้ว อุ้ย เรามาได้ไกลมากอะ พอใส่บอลลูนอะ แต่ว่าบอลลูนนี่ของดี ปึ๊บ เรียบร้อย ดูสิเรามีอะไรใส่อีก อันนี้คือ missile missile ติดตรงไหน ติดข้างหน้าเลย นี่ ผมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะ missile มันทำอะไรได้ ฟืบ ฟืบ โอ้ย มี มี missile ไม่กด อ้าว เราไม่มี target ไม่มีเป้าหมาย โอ้ โอ้ แป๊บนึง ขอโฟกัสก่อน แรงมากตอนนี้ ความแรงอยู่ที่ เก้าร้อย สตัดต่อวินาที เก้าร้อย ช่องเหรอ คล้ายๆ เก้าร้อย บล็อกอะไรอย่างงี้ไหม โอ้ แต่ว่าน้ำมันเราก็ยังหมดไวอยู่ดีอะทุกคน เราต้องเพิ่มถังน้ำมันไหม คือน้ำมันหมดไวมาก ปึ๊บ อ๋อ หนึ่ง อ้วย หลบ แต่ว่าบอลลูนช่วยเราได้เยอะ ฟุ๊บ โอ้โห เร็ว เร็วสุดยอด จะตกตรงไหน จะไปได้ไกลกว่าเดิมไหม ปึ๊บ โอ้ มาได้ไกลกว่าเดิมหน่อยนึง เฮ้ย มีอะไรให้ซื้อเพิ่มไหม Rocket Boost เหรอ ไว้ก่อน ซื้อบอลลูนเพิ่มมาอันหนึ่ง แล้วก็ใบพัด ถังน้ำมัน ปีก เอามาให้หมด ไหน เมื่อกี้ ซื้อถังน้ำมันเพิ่มมาอันหนึ่ง ใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็ใบพัด ใบพัด ใบพัดวางข้างหน้าบอลลูนอันหนึ่ง แล้วก็บอลลูนอีกอันหนึ่งเพิ่มมา เมื่อกี้มีข้างหน้าใช่ไหม ติดบอลลูนไว้ข้างหลังอันหนึ่ง ปึ๊บ อุ๊ย ลืมไปผมมี Rocket Booster ไม่รู้ใส่สองอันมันช่วยหรือเปล่านะ เพราะเคยใช้อยู่อะ แต่ว่ามันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เลย อุ๊ย ลืมไป เราซื้อปีกมาด้วย ต่อปีก ต่อปีก ต่อจากถังน้ำมันเลย นี่ ปีกสามอัน ใส่ข้างเดียว อีกข้างหนึ่ง ปล่อยไป ปึ๊บ ใช้ booster หู เร็ว เร็วมาก เร็วสุดๆ โอ้ โอ้ คุมไม่อยู่ เอาใหม่ ไม่ย่อท้อ เราต้องไม่ย่อท้อ เราต้องค่อยๆไป เดี๋ยวค่อยไปบูตตอนหลังๆ ค่อยๆไปก่อน ปึ๊บ เลี้ยว อึ๊บ อ่ะ อึ๊บ แล้วก็บูท ฟูด ไงทุกคน เซียน เซียน แล้วเครื่องบินผมเร็วมาก แต่เหมือนบูทจะหมดแล้ว missile มันก็ยังยิงไม่ได้อะ ไม่รู้มันยิงยังไงอะ ต้องยิงใส่คนหรือเปล่า อุ๊ย บอลลูน เพิ่มมาสองอันเลยทีนี้ แต่บัง บังหน้าจอ บอลลูนเหมือนทำให้เครื่องบินเราบินสูงขึ้น ฟืบ ฟืบ อึบ หลบซ้าย หลบขวา ไป ยังไปได้ ยังไปต่อ จังหวะนี้ อุ๊ย ไกลขึ้นนะเนี่ย โอ้โห แต่ไม่ผ่านช่องนี้ ช่องนี้เดียว ไม่ผ่านเฉยเลย มีอะไรให้เราเพิ่มอีกไหมอะ Rocket Booster เพิ่มเป็นสามอัน เราเอา Rocket Booster เพิ่มมาอีกอันนึง ติดตรงนี้เลย อืม ถ้าทำให้บินสูงขึ้นต้องเพิ่มปีกไหม โอ้ ร้านค้ารีแล้วทุกคน เอ่อ Rocket Booster อ่ะ อ่ะ เอามาก็ได้อะ แล้วก็บอลลูนซื้อมา Battle โอเค ซื้อมาให้หมดถังน้ำมัน ปีก แต่ว่า Energy ก็ยังไม่มา ปีกใส่ตรงไหนได้อีกล่ะ เต็มไปหมดแล้วเนี่ย อ่ะ ใส่ข้างบน แล้วก็ใส่ข้างหน้าเลย ใส่ตรงคนขับนี่เลย อ่ะ ถังน้ำมันที่ใหญ่กว่าเดิม ใส่ตรงนี้ บอลลูน มีข้างหน้าหนึ่ง ข้างหลังหนึ่ง อ่ะ ตรงกลางอีกหนึ่ง rocket booster มีสามอันแล้ว สี่อันตรงนี้ เอาละ นี่คือการขึ้นบินครั้งสุดท้ายของผม ทุกคนพร้อมแล้ว กดติดตามให้ผมด้วย ไป นี่ไง แต่ missile เราก็ยังยิงไม่ได้อยู่ดี ตรงนี้ต้องชะลอ ชะลอหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวชนนั่นไงว่าแล้วปีกหาย กด boost เลยจังหวะนี้ ฟืบฟืบ โอ้โห แล้วปีกเราหายไปข้างหนึ่ง การเครื่องบินรอบสุดท้ายทำไมมันไม่ค่อยดีเลย ฟืบ โอเค ได้อยู่ นี่เราก็อัปเกรดไปเยอะแล้วนะ มันจะผ่านตรงเดิมได้ไหม แต่มันยังไม่ถึงไอ้ตรงนั้นเลย ฟืบ ฟืบ หลบ ปีกเราหายอ่ะ มันทำให้เราบินต่ำลงอ่ะ นี่ไง บิน อุ๊ย ผ่าน โอเค ผ่านตรงนั้นได้ผมพอใจละ ไปละ ไกลกว่าเดิมเยอะเลย โอเคครับทุกคน สำหรับ part นี้ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่